สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ Kru Taew จะมาสอนเรื่องประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ย มีผู้คนนับถือศาสนาอยู่หลายศาสนาด้วยกัน เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ซึ่งในศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ยย่อมมีความสำคัญต่อผู้ที่นับถืออยู่แล้ว ดังนั้นเราเนี่ยจึงควรที่จะต้องศึกษาเรื่องราว ประวัติความเป็นมาของศาสดาของแต่ละศาสนา เราจะมาเริ่มต้นจากพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดียกว่า 2,500 ปีมาแล้ว ศาสดาของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้า ซึ่งมีประวัติความสำคัญดังนี้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะออกผนวช พระองค์ ทรงประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา เมื่อประสูติได้ 5 วัน โกณฑัญญพราหมณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งใน8ของพราหมณ์นั้น ได้ทำนายว่า ถ้าพระโอรสอยู่ครองเมือง จะทรงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกผนวช จะเป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อวัยเยาว์ พระราชกุมารสิทธัตถะ ทรงศึกษาศิลปวิทยาต่างๆทุกแขนง จากสำนักครูวิศวามิตร เพราะผู้ที่เป็นพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์ผู้ครองนคร จะต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะทำหน้าที่ เป็นผู้ครองนครสืบต่อไป พระเจ้าสุทโธทนะ พระราชบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงมีพระราชประสงค์จะให้เจ้าชายสิทธัตถะครองตนเป็นฆราวาส จึงได้ให้ช่างสร้างปราสาทสามฤดูขึ้นมา จากนั้นทรงให้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือพระนางพิมพา และมีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่า ลาหุน ครั้งเมื่อที่มีเวลาออกนอกเมือง ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ ซึ่งเทวทูตทั้งสี่ประกอบด้วย คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ทำให้พระองค์ทรงคิดได้ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนเป็นทุกข์ พระองค์จึงมีความประสงค์จะหาทางดับทุกข์ จึงได้เสด็จออกจากพระนคร เพื่อออกไปผนวช เมื่อผนวชแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะได้ศึกษากับสำนักของอารดาบส และอุทกดาบส แต่ยังไม่สามารถค้นหาวิธีที่จะพ้นทุกข์ได้ จึงได้เสด็จจากลาออกมา และได้บำเพ็ญทุกรกิริยา ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น กัดฟัน กลั้นลมหายใจ อดอาหาร แต่ก็ยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ จึงยกเลิกวิธีการทุกข์ทรมานร่างกาย เมื่อหันกลับมาบำเพ็ญเพียรทางจิตด้วยการนั่งสมาธิ จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่า ผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 พระองค์มีพระชนมายุได้ 35 พรรษา หลังจากตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดบุคคลกลุ่มแรก ได้แก่ ปัญจวัคคีย์ ที่เคยปฏิบัติรับใช้พระองค์ เมื่อทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ที่อิสิปตมฤคทายวัน ทำให้มีพระสงฆ์สาวกองค์แรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ต่อมาปัญจวัคคีย์อีก4 คน จึงขอบวชตาม และทุกคนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมา พระพุทธเจ้าเสด็จออกเผยแพร่พระพุทธศาสนา และได้แสดงธรรมโปรดชลิตสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวาร ต่อมาทั้งหมดมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้า จึงกราบทูลขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ต่อมาอุปติสสะและโกลิตะ สาวกของท่านสัญชัย ที่เป็นผู้มีความรู้มาก มีปัญญามาก ได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระอัสสชิเล่าให้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็สามารถบรรลุธรรมเบื้องต้นได้ จึงเกิดความเลื่อมใส และพากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อทูลขอบวชที่วัดเวฬุวัน เมื่อบวชแล้ว อุปติสสะ มีนามว่าพระสารีบุตร ส่วนโกลิตะ มีนามว่าพระโมคคัลลานะ ทั้งสองได้ปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ และได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าประกาศพุทธศาสนาเป็นเวลา9 เดือน เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน3 ได้มีพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป มาขอเข้าเฝ้าที่เวฬุวนารามโดยไม่ได้นัดหมาย การประชุมครั้งนี้ พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งถือเป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง โอวาทปาติโมกข์ คือหลักธรรมคำสอนที่มีใจความสำคัญ3ประการคือ 1. การไม่ทำชั่วทั้งปวง 2. การทำความดีให้ถึงพร้อม 3. การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา 45 ปี ในระหว่างนี้ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ได้มีนักบวชรูปหนึ่ง ชื่อว่าสุภัททะมาขอเข้าเฝ้า เพื่อทูลถามปัญหา พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแก่สุภัททะจนเข้าใจ สุภัททะเกิดความเลื่อมใส จึงขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าสุภัททะเป็นภิกษุรูปสุดท้ายที่ได้บวชต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ณ สาลวโนทยานของมัลละกษัตริย์ แห่งกรุงกุสินารา แคว้นมัลละ ต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องคริสตศาสนา คริสตศาสนาเนี่ยนะคะ มีศาสดาเนี่ยคือพระเยซู พระองค์เป็นชาวยิว มีพระเจ้าสูงสุดคือพระยะโฮวา ผู้ที่นับถือคริสตศาสนาเรียกว่าคริสตศาสนิกชน พระเยซูประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ที่เมืองเบธเลเฮม แคว้นยูดาห์ ในดินแดนปาเลสไตน์ บิดาชื่อว่าโยเซฟ มารดาชื่อว่ามาเรีย ในช่วงวัยเด็ก พระเยซูเป็นเด็กเฉลียวฉลาด มีความสนใจในเรื่องของศาสนธรรม และได้ศึกษาจนมีความรู้แตกฉานในหลักธรรมต่างๆ เมื่ออายุย่าง 30 ปี ได้พบกับนักบุญโยฮัน และได้รับศีลล้างบาป ต่อมาได้ประกาศหลักธรรมคำสอน เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันบนโลกอย่างสันติสุข พระเยซูเผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา 3 ปี นักบวชชาวยิวกลัวว่าชาวยิวจะหันไปนับถือศรัทธาพระองค์ จึงใส่ความพระเยซูจนถูกประหารชีวิต ด้วยการถูกตรึงไม้กางเขน ศาสนาอิสลาม ศาสดาของศาสนาอิสลามคือ ท่านนบีมูฮัมหมัด พระองค์เป็นชาวอาหรับ พระเจ้าสูงสุดของศาสนาอิสลามคือองค์อัลเลาะห์ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่า มุสลิม พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 20 เมษายน ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย พระองค์เป็นบุตรของอับดุลเลาะห์และนางอามีนะห์ ในวัยหนุ่มได้ทำงานกับนางคอดียะห์ ซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้ควบคุมนำกองคาราวานสินค้าไปขายยังเมืองต่างๆ ต่อมาพระองค์ได้แต่งงานกัน มีบุตรธิดาด้วยกัน 6 คน เมื่อครั้งไปหาความสงบในถ้ำบนภูเขาฮิรอ ได้มีทูตสวรรค์นำโองการของพระเจ้ามาประทานแก่ท่าน เพื่อให้นำไปสั่งสอนประชาชน การประกาศศาสนาของพระองค์นั้น คือให้บูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียว และให้ทำลายรูปเคารพต่างๆให้หมดสิ้น เพราะเชื่อว่าเป็นเรื่องที่งมงาย ท่านนบีมูฮัมหมัดประกาศศาสนารวมกว่า 23 ปี ก็ถึงแก่กรรมในขณะที่มีพระชนมายุได้ 63 พรรษา ในส่วนของการเรียนวันนี้ Kru Taew หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ครูขอจบคลิปการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ